สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมายมีอะไรมาอวดด้วยค่ะ ตามมายเข้ามาเลย บุกห้องนอนกันนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนในที่สุดนะคะมายก็เจอแบรนด์ที่นอนที่ใช่นะคะ จาก Bedgear ค่ะเป็น number one sport bedding นะคะ จากประเทศอเมริกาค่ะ ซึ่งรุ่นที่มายเลือกนะคะ คือรุ่นนี้ค่ะ M วัน X จุดเด่นของเขานะคะคือนุ่มสบายนะคะ รองรับแบบ contour support ค่ะ แล้วก็ยังรองรับสรีระของเรานะคะ ไม่ว่าจะพลิกตัวไปทางไหนค่ะ ก็คือเตียงอันนี้จะโอบอุ้มเราอย่างสมบูรณ์แบบไปแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะเขายังมีแผงระบายอากาศนะคะ Air X รอบๆเตียงนอนด้วยนะคะ ที่จะช่วยระบายอากาศให้เวลาเรานอนเนี่ยเรารู้สึกว่าเย็นสบายค่ะ ซึ่งโดดเด่นกว่าแบรนด์ไหนๆในตลาดเลยล่ะค่ะ นวัตกรรมจัดเต็มขนาดนี้นะคะ บอกเลยว่านอนยังไงก็สบายหลับสนิทแน่นอนค่ะ คือมายเนี่ยลองนอนมาแล้วนะคะหนึ่งเดือนเต็มๆค่ะ หลับสนิทฝันดีทุกคืนเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ อยากจะนอนหลับสนิทนะคะ เต็มอิ่มแบบมายนะคะ แนะนำนะคะ ตามไปเลยค่ะที่ Facebook หรือว่า ไอ จี Bedgear Thailand นะคะ ขึ้นรายละเอียดให้ที่ด้านล่างนี้เลย ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ